ในการขับขี่ระยะความเร็วที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบเบรกตอบสนองได้ดีนะครับผม smooth ขึ้นขาเบรกนุ่มนะครับผมไม่แข็งกระด้างนะครับ เพราะว่าการตอบสนองของเบรกเนี่ยไม่ทำให้รถหัวทิ่มรถดึงลงทั้งคัน เพราะฉะนั้นเรื่องรถแรงเฉื่อยนี่ใช้ได้อย่างแน่นอนครับกับเจ้าชุดเบรกชุดนี้
พี่จักรพี่
ครับผม
ผมมีเรื่องปรึกษาหน่อยดิพี่ผมอ่ะพอดีอยากมีนามสกุลวัยรุ่นสุลต่านอ่ะแอบเล็งๆ
ครับ
Ford Everest ไว้คันหนึ่งผมถามพี่หน่อยดิถ้าผมอ่ะจะจัดชุดเอาแบบตัวพ่อ
ตัวพ่อเรื่องเบรกนะ
อ่ะผมอยากหน้าบานเดินเข้าแก๊งแบบตัวพ่อชุดเบรกระบบสุลต่านกับรถฟอร์ดที่ผมจะเอามาเนี่ย
ฮะ
พี่มีแนะนำปะ
เฮ้ยมีดิเอ็งตั้งงบไปเท่าไหร่ถามก่อน
ไม่จำกัดเดี๋ยวไปทุบกระปุกออมสินเอาพี่
ก๊อปเขาเลย
ก๊อป
ถ้าไม่จำกัด
มีตัวก๊อปให้ดูเลยเหรอ
มีก๊อปแบบเขาเลย
โอเค พาไปดู
เอา งบเท่าเขาเลยก็ได้ก๊อปเขาเลย ไปเดี๋ยวพาไปดู มาเดี๋ยวเองกับคุณผู้ชมมาดูพร้อมกันเลยว่า คำว่าสุลต่านตัวพ่อในเรื่องเบรกเนี่ยที่เองอยากได้หรือที่เองต้องการเนี่ยเจ้าของคันนี้จุดประสงค์เดียวกับเองเลยเข้ามาก็เพราะอยากจะเป็นสุลต่านตัวพ่อในเรื่องระบบความปลอดภัยส่วนราคาที่ต้องจ่ายเนี่ยชุดนี้อยู่ที่ประมาณ 235,000 บาทมีอะไรบ้างค่าพาเองมาดูมาเดี๋ยวเจาะให้ดูเลยว่ามีอะไรบ้างหนึ่งเลยนะคาลิปเปอร์หน้า NewCayenne 6 pot ใหญ่2คาลิปเปอร์หลัง NewCayenne 4 pot ใหญ่3คาลิปเปอร์เบรกมือไฟฟ้าเบลเฟ่จากประเทศญี่ปุ่น4ขาเบรกอลูมิเนียม 7075 จากประเทศเบลเยียม5ผ้าเบรก Nexter Pro ทนอุณหภูมิความร้อนได้ถึง600 องศา6สายถักเฮลจากประเทศอังกฤษ7จานเบรก OS ขนาด
วางอย่างเดียว
405 มิลทั้งหน้าและหลัง8 hub จานอลูมิเนียม 6061 ใน 1 ชุดเนี่ย คาลิปเปอร์กับ hub เนี่ยเองสามารถเลือกสีได้นะ
อืม
ถ้าเองอยากได้ความสวยงามอ่ะเองตั้งโจทย์ความสวยงามมาไหนๆเข้ามาแล้วอ่ะมันต้องปลอดภัยด้วยดิวะ สวยงามค่าตัดให้เองมาที่หลังแล้วกัน เอาปลอดภัยไปก่อน ใช้งานได้จริงแน่นอนเอาละครับท่านผู้ชมอย่างที่เราบอกไว้นะครับ เราได้ติดตั้งชุดเบรกตัวพ่อสุลต่านในเรื่องความปลอดภัยให้กับเจ้าเอเวอเรสต์คันนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เอเวอเรสต์คันนี้มาจากโชว์รูมเลยครับรถสไลด์มาไมล์หลักสิบนะครับคันนี้ไม่น่าเชื่อนะครับลูกค้ายังไม่ได้เห็นรถเลยก็แต่งซะแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปชมกันนะครับว่าในการ test ของเราเนี่ยงบ 235,000 บาทเนี่ยจะได้ความปลอดภัยที่มากน้อยแค่ไหนตอนนี้ผมจะไม่บอกนะครับว่ามันมากจริงหรือเปล่าจนกว่าผมจะได้ test ให้คุณผู้ชมได้ชมกันว่ามันมากจริงไหม ส่วนรถคันนี้ผมไม่ได้ใช้เป็นประจำอยู่แล้วแน่นอนเป็นรถของลูกค้า เราจะไม่บอกว่าก่อนทำมันดีขนาดไหนและหลังทำมันดีมากขึ้นขนาดไหนแต่เราจะสัมผัส feeling ในการติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยเราสัมผัส feeling การเบรกกันว่ามันดีหรือไม่ดีเดี๋ยวเราไปชมกันครับ เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เราได้เข้ามาอยู่ในเจ้า Ford Everest แล้วนะครับ หรือที่เราได้ดูกันไปตอนต้นคลิป ว่าเราจะทำชุดเบรกตัวพ่อสุลต่าน ในเรื่องความปลอดภัยใส่กับเจ้าคันนี้นะครับผม ตอนนี้เราก็ได้ เข้ามาอยู่ในรถคันนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชม ไปลอง test กันดูนะครับว่า ระบบเบรกที่เราบอกว่ามันเป็นตัวพ่อเนี่ย ในการใช้ชีวิตประจำวัน การขับขี่แบบ ปกติ หรือการขับขี่แบบ ใช้ความเร็วสูงเนี่ย ระบบเบรกจะใช้งานได้ดีมากน้อยขนาดไหน ก็เดี๋ยวเราไปชมกันครับ
Three, two, one, go! Three, two, one, go!
90
Three, two, one, go!
Okay.
เอาครับท่านผู้ชมตอนนี้เรา test เจ้าเอเวอเรสต์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เรากลับมาอยู่ตรงนี้ที่เดิมก่อนที่เราจะไป test เรา test เสร็จเราก็กลับมา เพื่อมาอธิบายให้ฟังว่าหลังจากที่เรา test ไปแล้วเนี่ย feeling เบรกที่เราได้มาเป็นยังไงกับค่าตัว 235,000 บาทของเจ้าชุดเบรกตัวพ่อตัวนี้นะครับผม ที่เราได้มาคือในการขับขี่ระยะความเร็วที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบเบรกตอบสนองได้ดีนะครับผม smooth ขึ้นขาเบรกนุ่มนะครับผมไม่แข็งกระด้างนะครับ
Okay.
เพราะว่าการตอบสนองของเบรกเนี่ยไม่ทำให้รถหัวทิ่มรถดึงลงทั้งคัน เพราะฉะนั้นเรื่องรถแรงเฉื่อยนี่ใช้ได้อย่างแน่นอนครับ กับเจ้าชุดเบรกชุดนี้
Okay.
235,000 บาทครับ ก็ฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับผมสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ อยากได้เบรกหล่อๆ ดีๆ แบบนี้ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้ทางแอดมินเพจ Facebook ทิดอ๊อดหรือจะเป็น Facebook ส่วนตัวที่จักวิทย์หรือจะเป็นช่องทาง YouTube ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับ อยากจะชมชุดเบรกชุดไหนอีก ติดตั้งในรถอะไร เดี๋ยวเราจัดให้ครับผม ก็คลิปนี้ลาเพียงเท่านี้ครับกับเจ้าเอเวอเรสต์มาเช้าเย็นกลับเบรกตัวพ่อสุลต่านครับผม ฝากติดตามด้วยครับผม เรื่องความปลอดภัยไว้ใจทิดอ๊อดที่นี่ทิดอ๊อดขอบพระคุณครับ ไปก่อนเว้ย